สวัสดีครับวันอยู่กันนี้ <laughs> วันนี้อยู่กันนฤมิตคุณแคสเกมมิ่งแล้ววันนี้อยู่กับHunger Game นะครับ แล้วก็ไป แล้วก็ปลาแล้วก็ปลาแล้วก็เย่เย่เปิดกล่องเย่ไก่โอ้เย่ธนูเย่โอ้โหไม่โอ้นี้อยู่กับเซิร์ฟอีเจอร์แลนด์แฮร์รี่นะครับ One in Chamber นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map game room อะไรสักอย่างนี่แหละเรีบหาของดีกว่า โอเคกองกองกอง โอ้ butter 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 โซลันส์ butter โซลันส์ butter butter and butter โซลันส์ โอ้โหมันแบบ อะไรอะคนเยอะมากนะครับ ใส่ไม่ทงไม่ทันแล้ว ไม่ถงไม่ทามอีกแล้วนะ สุขภาพกูเนี่ย ไปไปไป20 วิ20 วิไล่หาของให้หมดนะครับ ไปทางนี้ทางนี้ก็เก็บได้เลยนะ โอเค วิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ โอเค วิ่งไปวิ่ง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 อย่าเป็นจุดสนใจนะครับจุดสนใจแล้วจะตายห่าเอานะครับ แล้วห่านก็จะตายไปด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับห่านตายนี่มันเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในโลกครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งนะจุงเลยทีนี้โอ้โหคนมีดาบมีดงมีดาบเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรามีแค่ดาบไม้เท่านั้นเอ้ยดาบทองเท่านั้นครับเราวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะวิ่งไป <gasps> วิ่งไปใต้รถฮะวิ่งไปใต้รถโอเค วิ่งไปผ่านผ่านผ่านคนนี้มีโทมาฮอคนะครับผมเตรียม slain โทมาฮอคก่อนเลยโทมาฮอคมันสุดยอดนะ tomahawk chop is my dead blow นะครับเราต้องฆ่าคนที่เป็นโทมาฮอคก่อนนะว่าโทมาฮอคมันแจ่มแมวนะครับแล้วโทมาฮอคก็แจ่มแมวด้วยโทมาฮอคแจ่มแมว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  โทมาฮอคแจ่มแมวโทมาฮอคแจ่มแมวโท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  เย่อาเย่อาเย่เย่ what the fuck จะวิ่งไปไหนวะโทมาฮอคกันแจ่มแมวรู้เปล่า นะครับ โทมาฮอคมันแจ่มแมวจริงๆนะครับโอเคเราเตรียมหลอยไอ้นี่ก่อนเลย โอ้ไอคนนั้นมีดาบแล้ววิ่งก่อน <laughs> วิ่งก่อนมันไม่ไหวนะครับ จุงก่อนดีกว่านะมีดาบเหล็กอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้เลยนะครับวิ่งทั่วพลั่นเลยทีนี้พลั่นทั่วห้องแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับโอ้โหทุกคนกำลังวิ่งนะครับ วิ่งไปขึ้นบันไดขึ้นให้หมดนะครับ มีอะไรขึ้นให้หมดเลยตอนนี้พาครัวขั้นสูงกำลังมานะครับ ใส่เสื้อให้เรียบร้อยเตรียมกินดงกินเด็ก แดกกงแดกไก่ให้หมดนะครับโอเค กินไก่ไปด้วยอ่ะ ไก่พร้อมนะครับ ไก่พร้อม ไม่มีของแล้วโอเคเยี่ยมนะครับ พาครัวขั้นสูงไปนะครับถ้าตกนี่ตายห่านนะครับโอเคเตียง โอบัต โอบาเดอร์ มันอยู่ไม่ได้แล้วครับ โอเคผมต้องไปหาของแล้วตอนนี้ ไปฆ่าคนแล้วครับ budder budder sword นะครับมันเฮ้ยมัน refresh เหรอ ไม่รู้มัน refresh นะครับโอเค เรากำลังไปนะครับไป สู่ความมุ่งมั่นผมไม่รู้ว่าไปไหนนะแต่เรากำลังไปอยู่แล้วนะครับ I'm going bitch โอเค I'm going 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 แล้วเราก็ทำได้นะครับ เราฆ่าคนได้แล้วได้กางเกงเหล็ก chain มานะครับ โอเค เราอัปเกรดเรียบร้อย รองเท้าเราเป็นรองเท้าเหล็กเราไม่ต้องห่วง โอเค itsjerryandharry ทางนู้นครับ ช่างมันครับ กล่องเฮอะไรเนี่ย ไม่มีของอะไรเลยถูถุย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะครับ เราอยู่รอดได้7คนเท่านั้นนะครับ7คนอีกแล้วนะครับ เล่นรอบที่เราที่ fail ไปก็7คนนี่แหละครับ หากันไม่เจอทั่ว map เลยครับ โอเค นี่เหมือนของนะครับ <laughs> ไม่น่าจะเหลือให้เก็บแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องสู้ไฟด้วยของที่มีด้วยพลังแห่งความ majestic ของ budder นะครับแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใสเลยนะครับโอเควิ่งไปหาคนเลยดีกว่านะครับ คนมันจะอยู่ที่ไหนจ้าเอจ้าเอพันแรปหน้าใสนะครับจ้าเอจ้าเอพันแรปหน้าใหม่เปิดตรงเปิดจวยหมดแล้วนะครับ เปิดกล่องให้ทั่วเลยนะครับ พลั่นแล้วทีนี้พลั่นเลย โอ้โหมันจุงกันจุงกูวิ่งก่อนแล้วกัน ถ้ามันจุงกันนะฮะ มันจุงกันไปนะกูไม่จุงด้วยเว้ยกูไม่จุงด้วยกูไม่จุงด้วยกูไม่จุงด้วย ไม่จุงด้วย กูไม่จุงด้วยเว้ยกูไม่จุงกูไม่จุง อันนี้เราวิ่งก่อนนะครับให้คนดาบเหล็กมาตามมาตามมาอยู่นะครับ โอ้วิ่งรอดไหมครับไป ตามมาอยู่ไหมวะ potato <gasps> ของตกอยู่ข้างบนนะทำไงดีขึ้นไปเก็บดีกว่าเจะ โอ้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  my god โอ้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  holy holy shit holy shit ไปคายนั่นก่อนแล้วกัน Penguin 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 no like penguin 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 no no fucking Bieber no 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 No, no, fucking penguin is following me. Fucking penguin is following me. Fucking penguin is following me. Fucking penguin, fucking penguin. Fucking penguin is following me. Sudden death, fucking penguin. A fucking penguin. Fucking penguin เราอยู่รอดถึง3คนสุดท้ายด้วย มันเทพจริงๆว่ะเฮ้ย เทพว่ะเฮ้ย ไม่ต้องหันมาธนู หันมาธนูหาแพ่แม่เหรอ มา โอ้ยตายจนได้ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของ itsjerryandharry นะครับ แล้วก็เขายังมีอันนี้ให้เล่นด้วย King of the Hill ครับ ต่อยให้ตกแม่งนะระบายอารมณ์ นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ นี่วิดีโอมันน่าจะเร็วมากนะผมแรปเร็วไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ผมนฤมิตคุงแล้ว เจอกันครั้งหน้านะครับกับไปแล้วครับบาย